ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ ขี่รถมานึกว่าแม่ออฟออกรถอีกคัน <laughs> โอ้ รถสาวงามนี่บ่ โอ้ย
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ได้ยินแต่เสียง
โอ้ยเสียงมาก่อน
แม่ออฟ
สวัสดีค่ะโอ้ลมอะไรพัดยายหมอนมาถึงกกอกเนี่ย
สวัสดีจ้า คิดถึงคิดถึง
นึกว่ากลับเมื่อจะโดนแล้วยังมากลับเนาะ
ยังไม่ได้นอนห้องนี้เห็นตั้งแต่เขาสร้างก็เลยขอนอนหน่อย
โอ้ มาขอนอนก่อนแล้วค่อยกลับบ่
ขอนอนก่อนค่อยกลับเพราะว่าโอ้โหอยากกินผักหวานตอนแรกว่าแม่ออฟไปห้องไปเก็บผักหวานแม่ไปถึงเพิ่นบ่ว่างเพิ่นบ่อยู่ว่าซั่น
อ๋อ อ๋อ เพิ่นมาอยู่บ่เอาแกไปไหนเนี่ย
จ้า บ่รู้แล้วนี่เงื่อนเพิ่นก็งามๆก็เลยอยากมานอนเฮือนเพิ่นนี่
บ่ เออ
ไม่เคยเห็นเจในคลิปตอนเพิ่นใส่ผ้าม่านกับเบิ่ง
เออ เออ
ตอนเพิ่นก่อกับเบิ่งเบิ่งเบิดตอนเพิ่นกระเบื้องซื้อมากับเบิ่ง
เออ
ปัดทีนี้
มานอนเบิ้งนะ
บัดนี้นอนเบิ่งก่อนบัดนี้ ก็เลยว่าบ่ได้นอนกูสิได้ไปกูสิได้ไปนอนเพิ่นว่า
โอ้ เออแล้วยายหมอนจะกลับตอนไหนคะเนี่ย
เดี๋ยวก็กลับนี่
โอ้เอาพอดีจะรอส่งพี่หมอนพอดีเลย
เออเจ้ามาส่งค่อยพอดีนะเนี่ยนี่เห็นไหมนี่หอบออกมานี่ดูใส่โต๊ะสามสีเพิ่นเด็ดนี่
เออ เออ โอเคโอเค โอ้ยควายมันจักสันจะวะคุณน่ะมันหนาว
เพราะว่ามันหนาวยายก็เลยแต่งแม่หลายๆสีเลย
เออ วันนี้ถือว่าอุ่นนะเมื่อวานยังหนาวแห้งเนาะ เมื่อวานนี่น่ะเย็นมากเลย
อุ้ยเมื่อคืนเพิ่นว่า นอนยายเรานอนเปิดพัดลมไหมอุ้ยแม่แม่หนาวไปนอนเปิดดอกว่าซ่านไปถึงให้แกมานอนเปิดพัดลมอีกว่าซ่าน
โอ้ โอเคโอเครอส่งพี่หมอนกลับก่อนนะคะตอนนี้
อุ้ย นี่ มาส่งนี่ไปคนไปช่องผักหวานเขาไม่ได้กินคอยจะไปช่องต้นผักหวานก่อน
อ๋อโอ้สิไปส่งต้นโอ้ไปส่งเบิ่งไหม
นี่เขาจะมาดูผักหวานนี่แม่อ๊อฟ
มันยังไม่ออก
ก็เห็นแกเก็บวันนั้นเนาะเห็นแกเก็บเราก็อยากโอ้ยดูทำไม
มันยังไม่ออก โอ้เจ้ยไม่อยู่เนาะ
เห็นแกเก็บมันน่ะก็โอ้ยพ่อเอาไว้ลูกกินนะเด้อ มันปิดมันได้เก็บกับแม่ออกมานะ
เอาไปดูไปดู
ดูที่ผักหวานงามงามพี่น้อ้งเอ้ยยายดูแต่ในคลิปนี่งามคักนี่
เอ ย
ทำไมถึงไม่เก็บเอาไว้จนแก่แกบอกว่าแกเบื่อแล้วอ่ะสั่น
เออดอกอันนี้ก็เป็นพุ่มงามแต่เนาะ
ดอกไอ้นี่ทางงามงามแท้ทองอุไร
นั่นแหละ
ป้าคืองามแท้
ต้นเดียวเป็นพุ่มใหญ่เลยนั่นน่ะ
ปลูกครั้งเดียวก็
เออเนาะ
แม่พี่
ฮะ
เจ้าถ่ายค่อยหน่อยดิค่อยจะไปยืน
ฮะ
เจ้าถือกล้องให้ยายหน่อยดิสองอันเลย ค่อยจะไปยืน
อ๋อค่อยเหรอไปกรีดยางค่ะตีสอง
ทำรายการให้อุ่นแม่กับแม่พีทำ แม่พีไม่คิดถึงหลานบอกไม่คิดถึงแอดมินน้อยบอก
คิดฮอด เออเดี๋ยวสิ้นเดือนเขาก็มาแล้ว
วันนั้นเขาร้องไห้ตามอยู่เด้อเขามาไม่เห็น
เออใช่ย่าอาชีจนเอาไม่อยู่จนโทรหาเราแล้วเนาะแม่ออฟ เออแกยังไงแกก็ไม่ยอมหยุดร้องย่าอาชีก็เลยโทรมาทีนี้พากันพูดทั้งพ่อออฟนะทั้งแม่ออฟแหละก็บอกว่าเออรอตรงนั้นแหละเดี๋ยวจะพาไปเซเว่นก็เงียบเลยทีนี้ <laughs> นั่งรอนะ เห็นอยู่ในคลิปเสืออยู่ เอาวันนี้มินอยู่กับใครอยู่กับเบ๊ะเบ๊ะจอยจะมาเบ๊ะจอยจะมาเหรอใช่เบ๊ะจอยจะมาพี่พลอยด้วยก็จะมาบน โอ้ยเราคนเราจะดูต้น ฤดูต้นอันร้านคอยนะขี่ตัวมันให้มันถา
ตอนวันที่เขาไปโรงเรียนยายก็ไปส่งด้วย
อืม
ยายก็ไปเข้าเฟรมกับเพิ่นเพิ่นป้อนขนมมันค่ะกลับมาเพิ่นก็ป้อนขนม
เออ เออ
แล้วเพิ่นก็ขึ้นรถเสือก็อุ้มไปขึ้นรถ
อืมถ้าไม่โกหกก็เขาก็จะไม่หยุดร้องนะก็เลยอ่ะโกหกซะให้มันลืมสักแป๊บหนึ่ง
ยาย เออ
โอ้ยหน่อวะไอ้พลอยบอกว่าแม่แม่ไปโกหกแบบนั้นเดี๋ยวน้องก็นั่งรออยู่นั่นหรอก เออเดี๋ยวก็ลืมเดี๋ยวมันก็ลืม
ไปเที่ยวหน้าน้องพลอยก็ไปด้วยบอก
เออก็บอกว่าพ่อเปาว่าเนี่ยขับรถจะกลับไปรับอยู่เนี่ยนั่งรอตรงนั้นแหละไปกินข้าวรอแล้วนะพ่อเปาบอกเพิ่นก็เงียบไปทีแรกก็ร้องไห้อ้าปากวากวากอยู่ <laughs> ย่าชีเอาไม่อยู่ยังไงก็ไม่อยู่ไม่หยุดร้อง
อ๋อ
ย่าก็เลยโทรมาหา โอ้ย
และ เมื่อคืนเขาก็พากันไลฟ์สดกินวันเกิดย่าที่
จ้าเห็นอยู่ ที่แรกแกว่าจะมา
แม่ออฟ บอกแล้วแม่ออฟหนึ่งเพิ่นเทศหยังหนึ่ง
งานมันเกิดที่กกอกนี่แหละแต่แกติดธุระพอดีลุงป้าไม่อยู่
ทำอะไรคะหนึ่งเจ้าของบ้านทำอะไรคะไม่แขกมาบ้านนะคะ
<laughs> เก่งมาก
แขกมาบ้านคุณนั่งทำอะไรคะไม่เอาแขกเลยเหรอคะ เอาแขกหน่อยเป็นไรแขกสองคนนั่นเนี่ยมาเยี่ยมคุณ นะ
ฉันกำลังทำงานอยู่นะเอาไหม
คุณทำอะไรก้มหน้าก้มตาได้วันละ1,000 เหรียญบอก ไม่สนใจลูกค้าเลย
โอ
ได้วันละ 1,000 เหรียญเลยบอก
้ พอดีเนาะมาแล้วพอดีได้ไปส่ง
โอ้ย ได้มาส่งยายพอดีเลยยายกำลังจะกลับป่านพอดีแหละลงคลิปนี่ห้ามกลับเนาะ
เดี๋ยวส่งยายหมอนกลับอืม อืม โอ้
เออลงคลิปนี่ห้ามกลับพอดี
เอา จะรอส่งอยู่แล้วลงคลิปก่อนแล้วใช่ไหม
ใช่จะลงคลิปก่อนแล้วยายก็จะออกไปเจ้าก็จะค่อยต่อเอาก็ได้ค่อยก็ต้องอัพก่อนค่อยไปแล้วค่อยไม่มีที่อัพ
โอ้ อ่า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  หนูดู หนู อ่า นู่นยายๆก็มาจากวัดกันนุ่น พากันพักอยู่ที่ประตู
ตาชาญแล้วเมื่อกี้น่ะแกสมควรเหรอเข้าไปข้างใน
ฮะ บ่ อืม
ออกมายังไม่รู้
เฮ้อแกไปไล่นั่นนะแกไปสวนแก
นั่นแหละแกขี่ไปกับตา
อืมแกไปสวนจันน่ะ
ว่าแกไปไล่แกบอก
นี่ยายๆเพิ่นมาจากวัดเพิ่นก็
นี่ค่ะ
เหนื่อยก็นั่งพักตรงนี้นี
แกสมควรกับตาชาญแก่ขี่รถมายายก็เรียก
นี่นะคะ
แกบอกว่า
สองยาย
อะไร
สองพี่น้องน่ะยายอดกับยายอาจนะทุกคนก็เป็นยายของย่าอาชิ
ยายอะไรนะ ยาย
ยายอดเป็นย่าของย่าไอเป็นยายของย่าอาชิไง
อ๋อเหรอ
อืม
อ๋อสองยายว่าเหรอขาย
ใช่
ว่านสองยายน่ะ
อะไร
ไปวัดทุกวันมาก็นั่งพักตรงนั้นก่อน
อ๋อแกมาวัด อ๋อยาย
อืม
พอดีไม่มีตัวป่วนแล้วเมื่อไววันนี้นะ
โอ้
ยายหมอนกลับไปแล้วเขาไม่ได้ไปเก็บผักหวาน
แหม
เออ
ตั้งใจเด้
ว่าจะไปเก็บผักหวานเนาะ
ว่าจะไปกินผักหวานสักหน่อยก็เลยไม่อยู่
อ๋อ
ไม่เป็นไรหรอกโอกาสหน้ามากินใหม่เนาะแม่พี
แม่นเดี๋ยวก็มาเจ้ามาใหม่ก็ไปกินนะช่วงนั้นมันยังออกเยอะ
ถ้ารู้ว่าได้แวะมานี่นะเมื่อวานน่ะที่เราเห็นมะรุมที่เขาปอกแล้วน่ะค่อยเอามาแกงให้เจ้ากินค่อยแกงแซ่บนะแกงมะรุมน่ะ
เออ หืม แกงอะไร แกง
แกงส้มมะรุมน่ะค่อยแกงเก่งค่อยแกงอร่อยแต่ที่นี่ค่อยไม่รู้ว่าค่อยจะได้มาตอนไหนค่อยเลยไม่กล้าซื้อเขาปอกเสร็จแล้วไง
โอ้ อื มอืมอืม
ไม่คิดว่าจะมาเร็ว
อืม
แต่มันงามงามถ้า
ป่านนี้
โอ
รู้ว่ามาเลยน่ะค่อยซื้อแล้ว
้ แต่ค่อยถามค่อยสิค่อยไม่เคยกินสักทีนะ
ค่อยก็เหมือนกัน
ถ้าคนกินไม่เป็นจะไป
เจ้าก็ไม่เคยแกงหมอแม่ออฟ
ไม่เคยกินจักเทื่อ
ค่อยเห็นแต่เขาแกงส้มแกงส้มอะไรอ่ะ
เดี๋ยว รู้แล้วแกส้มมะรุมนี่แหละ
ดอก แกงส้มมะรุมแกงส้มดอกแคเขาพูดกันแต่เราไม่เคยแกง
เขาแกงชอบปลากระป๋องนะเนาะ
ว่าถ้าคนกินไม่ถูกกับจะพิษบูรณ์มะรุมน่ะ มะรุมน่ะถ้าคนกินไม่ถูกก็จะเจ็บกระดูกกระเดี่ยว
อ๋อบอก
เอาบอก
มันแล้วแต่เด้อ
ไหว
ค่อยก็ไม่รู้ด้วยยาย
ถ้างั้นก็ห้ามกินแล้วสะมันจะเป็นโรคปวดโรคขัด
ไม่ถ้าแม่ลูกอ่อนอะไรอย่างนี้เหมือนกับว่าเขาเหมือนกับว่ามันจะผิดแสลงคน
อ๋อมันแสลง
มันแสลง
อืม
แต่ถ้าเราปกติมันอร่อยเด้อมะรุม
โอ้ โอ้สปันขายางเสร็จแล้วบ่ เสร็จแล้วละเนาะเขาใช้รถยกกัน
ไงต้นมะรุมของเขาเนี่ยงามเลยเนี่ย
สาวปานมันไม่ได้ไปขายจะเทือ
ฮะ
มันให้เขาขายเอง
อ๋อบอกให้เขาขายบอก นะคะ
นอก
สามยายอ้าว
หายไปที่นอกเลยขายนี่เพิ่นได้สองคลิปแล้วย้ายบ้านเนี่ยเขาคลิปอยู่เนี่ยคลิปแรกของเพิ่นนี่ไง
ลูกชายยายแตงโม คลิปแรกบอกวันนี้น่ะ
คลิปแรก
อ่ะดูเจ้าแมวหน่อยพุ่นนะพุ่นนะ
สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้กันเด้อจ้าสวัสดีค่ะ
เพิ่นอ้อนอยากกินอะไรเนี่ยเหรอ โอ้
พักก่อนมาถึงอาปกติเฮ็ดโป๊กถ่า
<laughs> เพิ่นอ้อนแล้ว เดี๋ยว
เรารอส่งยาย
ลมพัดมาฮอด
เรา
สมอน
นี้เนาะ
ก็
นะคะนี่กลับ
จะ
มื้อนี้ก็ลม
บ้าน
ใส่
พัดฮอดสุรินทร์แล้วเนาะ
กลับสุรินทร์แล้ว
จะส่งนะคะยายหมอนกับสุรินทร์
ก็ย่อไปดินน้ำมาน้อยสามตัวที่ตัว
เพิ่นก็เก่งมากเลย
ไม่ได้
นั่นอยู่
นะขี่รถ
มีอะไรฝากได้นี่
มาไกลนะเก่งมาก
ไม่มีอะไรฝากแล้ว
ผักหวานยังไม่ปรุง
ตรงนี้นะดอกมันโป่งเด้อผักหวานไม่ออก
ของค่อยก็เป็นดอกเลย
โอ้แมวก็จะกลับด้วยแล้วนี่
โอ้ยไม่ต้องเข้าไปเด้อไม่ต้องเข้า ไม่ต้องไปส่ง
<laughs> มันจะไปส่งเจ้าแล้วน่ะ
ไม่ต้องไปส่งไม่ต้องไปส่ง ยายก็จะเอาก้อนอันนี้แต่ไม่ออฟเขาทำให้อย่างดี
อ๋อหนุนรถไว้ไม่ให้มันไหล
คนย่านรถไหลบอกว่าไม่ต้องเนาะเพิ่นก็ย่านรถไหล
เออกะกันไว้ดีกว่าแก้เดี๋ยวมันไหลลงไปใส่รถเขา
มาแต่คืนนี้บอก
ฝั่งนู้นด้วยได้
ไม่ออก มาแต่คืน
มาแต่คืนนี้นอนนี่ละ
หนาวบอก
โอ้ยหนาวเลยเนาะไม่ออฟเขาเอา
หนาวคนว่าน่ะหนาว
หนาวอยู่บ่ห้องกระทัดรัดแบบนี้กะ
โอ้ยมันสิหนาวนะเนาะอันเนาะ
โอ้ยมีแต่คนมาส่งยายสมอนเลย
แต่คนอาบแล้วน้ำอุ่นนะ
<laughs> ต้มน้ำอาบเลยบอก
ส่งยายกลับบ้านอยากกินแกงผักหวานก็ไม่ได้กินยาย
ไม่น้ำอุ่นข้างนอกนู่น
ฮะ
อยากกินผักหวานก็ไม่ได้กิน
อ้าวหอดยามมันจังกิน
เดี๋ยวรองเท้าเพิ่นนี่
รองเท้าคอยบอก
จ้าไปคอยเสียวรองเท้าคอยก็ไปเลยเนาะ
ไปเลยแล้ว
โอ้ยคอยไปหารองเท้าคอยอยู่ยายเอ้ย
จะไปแวะแม่คำไซแล้วก็ไปซื้อหยังอีกจะว่าสิไปซื้อมันแก้วบ่
สิไปซื้อมันแก้วว่าซาน
อ๋อมันเกี่ยวยายพม่าบ่
อืม
เออบ่แพ้แล้ว
แก้วแล้วสะพานแล้วนะ
มันแก้วยายอะไรนะ ที่บ้านอยู่ตรง
ยายกล้วยทอด
ไม่ ชื่อแกชื่ออะไรนะ
บ้านเขาอยู่ตรงโค้งๆพอดีมันไม่มีที่จอดรถหรอก
ชื่อแล้วนะ นั่นแหละนั่นแหละ
นะ เดี๋ยวเอารองเท้านี้นะคะ
ค่ะ
ยินดีเลย
ก็ขอบคุณแม่พี่เด้อมาส่ง
ค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะยายหมอน
แม่พี่ก็มาส่ง เพราะว่าห้องนี้ดูนานแล้ว
บายบายค่ะ
บอกน้องพลอยด้วยเด้อ
ค่ะ
เดินทางปลอดภัยเด้อยาย
ว่ายายมาคิดถึง
จ้า
สมอนเอ้ย
อยู่
เดินทางปลอดภัย
โอเคค่ะไปนะแม่ ไป
เก่งได้
เออถอยเอาไปปะ
ฮอดสุรินทร์เออพอเลย
เดี๋ยวนะใครยืนรถละสั่นกระดุบอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ พอดีมาได้ทันส่งยายมอนนะคะ กลับสุรินทร์นะคะ ก็ขอให้ถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ